สวัสดีเช้านี้ที่อากาศหนาวๆ พี่น้อง ช่วงนี้ฤดูหนาวมาเยือนแบบเต็มโตแล้ว อากาศก็สิเป็นแบบแห้งๆ ใบไม้ร่วงหล่น แต่ฤดูนี้ดอกไม้งามแท้เด้ ฤดูนี้เป็นฤดูแห่งสีสันของเสื้อผ้ากันหนาว หามาสวมใส่ มาสวมป้องกันการเป็นไข้ ไอจาม เป็นหวัดพี่น้อง รักษาสุขภาพกัน สำหรับเช้านี้ยายขอเว้ากรณีนี้ กรณีการคลั่งไคล้ใหลหลงของ FC แฟนคลับ นักร้องนักแสดง บางเทื่อก็ต้องระวังให้ดีเด้พี่น้อง หมอลำหรือนักร้องนักแสดงว่าพี่น้องฮักกะดีใจ บ่อยากถือเนื้อถือโต หน้าเวทีกะสิอยากให้พี่ให้น้องได้ใกล้ชิด นั่งจับไม้จับมือ ถ่ายรูปกับ FC แฟนคลับ และกรณีของนักร้องหมอร้องหมอลำถูกแฟนคลับดึงแขนกระชากมือหน้าเวที กะมีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ลางเทื่อกะจนสิหัวคะมำตกเวทีพุ้นละ และกรณีที่น้องยูกิโดนดึงแขนเกือบล้มเทิงเวทีเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาที่หมอลำเสียงวิหคไปทำการแสดงอยู่บ้านแดง อำเภอพิบูลรัตน์ จังหวัดอุดรธานี กะเป็นตอนที่น้องยูกิออกมาทำการแสดง พี่น้อง FC แฟนคลับกะสิซึมๆ ซึมๆ เมาๆ แน่พี่น้อง กะสิอยากจับไม้จับมือหมอลำนักร้องที่เจ้าของฮักที่เจ้าของหลง ซึ่งก็เป็นที่แน่นอน หมอลำนักร้องเพิ่นบ่ถือเนื้อถือโตอยู่แล้ว ยิ่งหมอลำเสียงวิหคทำการแสดง เฮากะสิเห็นภาพหน้าเวทีที่นักร้องหมอลำให้ความใกล้ชิดกับผู้ฟังผู้ชมอยู่แล้ว สำหรับมื้อนั้นคืนนั้นเนาะพี่น้อง ที่น้องยูกิถูกแฟนคลับดึงแขนหน้าเวทีนั่น แฟนเพลงหน้าเวทีกะจับมือกะแล้ว หอมมือกะแล้ว หลายเทื่อต่อหลายที กะมีคนไปดึงออกแน่ แต่คนเฮาเนาะพี่น้อง กะสิดื้อดึงดันทุรังแหน่จักหน่อยตั๋ว เพราะว่าเพิ่นมักของเพิ่น เพิ่นฮักของเพิ่นเนาะ กะใช้ความพยายามดึงมือ ดึงแล้วบ่ปล่อย ดึงแฮงจนน้องยูกิ จนอีหล่าบอกออกไมค์ว่า อุ๊ย อย่าดึงค่ะ อย่าดึงค่ะ แขนแฮงน้อยอยู่ ดึงไปนี่กระดูกลั่นก๊อกเด้ ว่าซั่นน้องว่า นี่ยังดีเด้พี่น้อง คืนนั้นโฆษกเพิ่นอยู่ใกล้ พอได้ซ่อยน้องออกจากการถูกดึงมือ คือจั่งว่าล่ะเนาะ ทุกการแสดงน้องยูกิก็คือฮอตหลายสำหรับแฟนเพลง แฟนหมอลำ FC แฟนคลับก็สิสะออนหลาย อยากจับไม้จับมือ อยากกอด อยากดึง ซั้นตั๋ว ก็เป็นภาพที่เฮาเห็นอยู่บ่อยๆเนาะพี่น้อง หน้าเวที อีหล่ายูกิก็สิถูกแฟนคลับรุมถ่ายรูป บางเทื่อร้องเพลงสามสี่เพลงรวดต่อกันก็มีบ่อยๆ แบบนี้บอสนกเอ้ย อีพ่อตุ้มเอ้ย เจ้าต้องจัดคนมาดูแลอีหล่ายูกิแล้วเด้แบบนี้ คันซั้นการคลั่งไคล้ใหลหลงของ FC แฟนคลับก็เริ่มหลายขึ้น มันสิบ่ไหวเด้แบบนี้ ยายนี่ก็อยากเว้าเรื่องความคลั่งไคล้ใหลหลงของเฮาเนาะ ลางเทื่อการคลั่งไคล้ใหลหลงนักร้องของคนเบิ่งหมอร้องหมอลำ ของ FC แฟนคลับ ของแฟนๆหน้าเวทีก็น่าย้านคือกันเด้ สำหรับยายแล้วเห็นว่า บอสนกต้องหาวิธีการเซฟน้องยูกิแล้วล่ะ เวลาทำการแสดงหน้าเวที น้องออกมาทำการแสดงกับหมอร้องหมอลำผู้ชายคนใดกะกำชับกำชาให้เบิ่งให้ดูแลอีหล่ายูกินำแหน่ หูตาไวๆเบิ่ง FC แฟนคลับผู้ใดบ่เป็นตาไว้วางใจ ที่สิให้มาจับไม้จับมือกระชากแขน ก็ให้โฆษกนักร้องชายที่ออกมาแสดงคู่กันนั่น เซฟอีหล่ายูกินำแหน่ ลาวแฮ่งน้อย ลาวแฮ่งบาง ถูกดึงเทื่อเดียวปลิวลงเวทีแท้ๆเด้ ยายว่า พี่น้องเอ๋ย หมอลำแดนเซอร์ เวลาทำการแสดงหน้าเวทีกะสิสวมรองเท้าส้นสูงๆเนาะ อย่างที่เฮาเห็นจนชินตานั่นแหละ กรณีน้องยูกิหรืออีหล่ายูกิกะคือกัน ใส่ส้นสูง การทรงโตกะสิอยู่ในระดับหนึ่งเด้พี่น้อง มันสิบ่คือเฮาใส่เกิบแตะย่างเชิบเชิบเชิบไปโลดเด้ อันนี้ใส่ส้นสูง การเดิน การเหิน การนั่งกะสิต้องระวังหลายขึ้น บางเทื่อส้นสูงมันกะสิเฮ็ดให้ล้มได้ และรองเท้านี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเทิงแหลมเทิงสูง การทรงโตมันกะสิเสียไปได้ง่าย ถูกดึงนิดดึงหน่อย โอกาสที่สิล้มหัวคะมำลงจากเวทีกะเป็นไปได้สูง ข้างฝ่ายคนมาฟังร้องฟังลำ มาฟังเพลง มาเต้นหน้าฮ้าน มาเชียร์แดนเซอร์ก็มีหลายประเภทพี่น้อง บางคนก็ม่วนโซตายเวลาเฮาไปเบิ่ง กะสิเห็นคือยายเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนหน้าเวทีเป็นตาม่วนโซตายคัก ลุ้นโซตายก็มี หน้าเวทีส่วนมากก็คือพื้นที่ของเพิ่นละ เต้นนำหมอลำปล่อยลีลาเด็ดๆ นั่งเบิ่งไปกะเทิงม่วนเทิงหมอลำ ม่วนเทิงผู้เต้นหน้าเวที แบบว่าท่าใดเด็ดๆนั่นเพิ่นงัดออกมาเต้นนั่นนะ ว่าแม่นเพิ่นเป็นนักแสดงเองเอาโลด หลายๆคนเขานั่งเบิ่งซื่อๆด้วยความมีความสุขก็มี กะสิมีบ้างคนเป็นตาฮัก มีบ้างคนบ่เป็นตาฮัก ผสมปนเปกันไป สำหรับกรณีนี้ อีหล่ายูกิยังเป็นเด็กน้อย ไหวพริบเอาตัวรอดยังมีน้อยหรือว่าบ่มี เพราะวัยนี้สิเฮ็ดหยังกะย้านบ่ถูกอกถูกใจแฟนเพลง แฟนหมอลำ แฟนคลับ บ่ถูกใจคนมาเบิ่ง อีหล่ายูกิกะยังบ่กล้าปฏิเสธคนพอปานใด สำหรับหน้าเวทีแล้ว ยายเห็นว่าต้องเซฟอีหล่าดีๆ แล้วล่ะ ควรสิจัดหาบอดี้การ์ด คนดูแล คนเบิ่งคนซอมที่ใกล้ชิดประกบเลยเวลาอีหล่าถ่ายรูปกับ FC แฟนคลับ ต้องระวังความปลอดภัยให้อีหล่ายูกิแหน่จักหน่อย บ่ควรปล่อยให้อยู่หน้าเวทีผู้เดียว หรือบ่ควรยืนเบิ่งห่างๆ เพราะว่าหากเกิดอิหยังขึ้น สิซ่อยเหลือกันบ่ทันเด้ การแสดงของอีหล่ายูกิกับบอสนกสำหรับแฟนคลับแล้ว ทุกการแสดงแฟนคลับที่คลั่งไคล้ใหลหลงบอสนกและน้องยูกิ จนเป็นกระแสของนกยู เบิ่งแล้วเวลาแสดงนำกัน FC แฟนคลับก็สิเคลิ้มๆ พู้นแหล้วว่าสมกันกับใบกิ่งทองใบหยก เอิ้นว่าแสดงหม่องใดพวงมาลัยน้ำใจเต็มคอหม่องนั้น ไปทุกๆ ที่พี่ๆ FC ก็ตามไปให้กำลังใจตลอด และจากการเกิดกรณีดังกล่าวก็มีหลายเสียงออกมาว่าควรสิมีบอดี้การ์ดสักสองคนสองคนมายืนคอยดูแล เพราะเวทีมีแคทวอล์กออกมาเพื่อให้แฟนๆ ได้ใกล้ชิดศิลปิน แต่มันอันตรายถ้าคนเมามาวุ่นวาย น้องยูกิหรืออีหล่ายูกิที่ใส่รองเท้าส้นสูง บางเทื่อชุดที่สวมใส่เวลาแสดงก็ยาวลุ่ยล่าย อาจเหยียบ อาจสะดุดล้ม แถมอีหล่ายูกิยังเป็นเด็กน้อย การเอาตัวรอดยังบ่เท่าใดพี่น้อง ก็ควรมีการพิจารณากรณีนี้แหน่ ส่วนผู้เบิ่งหรือ FC มักหมอลำออนซอนหมอลำ อยากกอดอยากหอมอยากจับมือถือแขนก็เข้าใจ อยากถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก็เข้าใจได้ แต่ควรสิให้เกียรติหมอลำเขานำ อย่าไปดึงแขน อย่าไปกระชาก อย่าไปดึงจนเขาสิตกเวที ถ้าเขาตกเวทีมามันสิยาก มันสิยากเทิงสองฝ่าย หมอลำก็สิบ่ได้แสดงต่อ คนเบิ่งก็สิบ่ได้เบิ่งต่อ แถมถ้ามีการบาดเจ็บก็สิเป็นถ้อยเป็นความกันอีก อย่าเฮ็ดหยังเกินเลยเกินงาม ถ่ายรูปจับมือถือแขนหมอลำเพิ่นบ่แพงดอกพี่น้อง เพิ่นแฮ่งอยากให้จับ เพิ่นแฮ่งอยากให้ชื่นชม แต่อย่าไปดึง อย่าไปกระชากเพิ่นเด้อพี่น้อง มันบ่ดี มันบ่ดี ก็เป็นอีกมุมหนึ่งจากเวทีหมอลำที่ยายนำเสนอมื้อนี้ แฟนเพลง FC แฟนคลับอีหล่ายูกิบอสนก มีความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม กรณีแบบนี้เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจหมอลำเสียงวิหค บอสนก อีหล่ายูกิกันหลายๆ เพื่อส่งกำลังใจให้หมอลำได้มีกำลังแรงใจแรงเชียร์ และมีแรงใจทำการแสดงต่อไปให้พวกเฮาคนมักหมอลำได้เบิ่ง ได้ติดตาม ได้ชื่นชมต่อไปจ้า